วันนี้อากาศหนาวๆเย็นๆใส่หมวกกันครับ ก็จะ บอกว่าให้ข้อคิดทางด้านการทำเกษตร สั้นๆแล้วให้คุณไปคิดกับตัวเองนะครับผมไม่ใช่กูรู ไม่ใช่ครูไม่ใช่คนเก่งตัวเองก็ยังไม่รอด ครับทำนา ขายข้าวได้โลละ6 บาท7 บาท8 บาท นะครับผม แล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวได้โลละ5 บาท7 บาท10 บาท20 บาท ต้องใช้พื้นที่เป็นกี่ไร่ครับ10 ไร่20 ไร่30 ไร่ ลงทุน160 บาท ปลูกอะไรวะ ปลูกหญ้าเลี้ยงกระต่ายปลูกหญ้าเลี้ยงหนูได้โลละ100ครับ8 คูณ 8 เมตร ก็ลงทุนสัก300 บาท ไม่กี่เดือนก็ได้แล้วครับ ยาก็ไม่ต้องฉีด รดน้ำอย่างเดียวใส่ปุ๋ยนิดหน่อย น้ำหมักหญ้าหมักโอ้เท่านี้เองครับ ส่วนที่เหลือไม่ต้องถามว่าตลาดอยู่ที่ไหนตลาดอยู่ในตลาดนั่นแหละครับ สิ่งสำคัญที่ผมจะบอกก็คืออะไรที่เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับมนุษย์บางทีมันก็ถูกเป็นขี้ อะไรที่เกี่ยวกับสัตว์ มันจะแพงมหาโหด แมว หมา นก หนู กระต่าย สัตว์พวกนี้กินของแพงมากกว่าคนครับเพราะฉะนั้น จงทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสัตว์พวกนี้ที่คนเลี้ยงอะไรทำมันนั้นเลี้ยงขายให้เขา มันจะขายได้เนาะ เอาสั้นๆครับสวัสดีครับ